ท่านก็มองชี้ให้เห็นว่าเป็นการขยายโอกาสเนี่ยครับ
อืม
ซึ่งถ้าอย่างจีนเนี่ยเขาจะทำรถไฟฟ้าห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ครับ
นะถ้าจากกรุงเทพไป ที่ เชียงใหม่ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเศษๆนะฮะ
อืมครับ
แล้วอย่างตามเมืองต่างๆเขาเนี่ยต่อไปก็วิ่งประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย กิโลเมตรหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยนะครับต่อชั่วโมงเนี่ยเชื่อมเมืองต่างๆก็เลยอยากจะเชื่อมในภูมิภาคนี้ด้วย
อืมครับ ครับ
ซึ่งถ้าเชื่อมอย่างนั้นได้เนี่ยก็เป็นการขยายอิทธิพลของจีนและขณะเดียวกันก็ทำให้เติบโตไปด้วยกันแบบวินวินทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับต่อทุกฝ่ายทั้งจีนทั้งเขมรทั้ง
ครับ อืม
เวียดนามพม่าไทย
อืม
มาเลเซียอะไรพวกนี้เนี่ยครับว่าก็ถือว่าประเทศพี่เอื้อที่นี่
อืม อ๋อ
นะจีนก็ตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้น
ครับ
ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อ ต้นสัปดาห์เนี่ย ประมาณวันที่สิบสามเนี่ยครับผมก็ไปฟังทาง
ครับ
องค์กรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของจีนเนี่ยครับซึ่งเป็นปาฐกถาของ
อ๋อครับ
ธนาคารกรุงเทพเนื่องในปาฐกถาชินโสภณพาณิชย์เนี่ยครับเป็นปีที่สิบเนี่ยครับ
ครับ อ๋อครับ ฮะ
ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ของจีนเนี่ยก็มาพูดให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเราจะทำรถไฟฟ้าทำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย
อืม
นะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งถ้าเกิดทำนี้ขึ้นมาเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้เวลาชั่วโมงกว่าเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะขนคนได้แต่ส่วนหนึ่งอาจจะมีทั้ง
อืม อืมใช่
ขน สินค้าต่างๆได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการช่วยอะไรต่างๆได้เยอะ
อืม เป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบเมืองเลย
ใช่ครับอย่างเช่น
อืม
แทนที่คนเดินทางมาจากต่างจังหวัดมาทำมาทำงานในเมืองเนี่ยแทนที่จะมาจากแค่นครปฐมอาจจะไปไกลกว่านั้นนะเดินทางเข้าเมืองได้ง่ายขึ้นดังนั้นก็มีทางเลือกในการอยู่อาศัยได้มากขึ้นเกิดเมืองบริวารได้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ ครับ อืม อืม โอ้เกิดเป็นเมืองบริวารรอบๆเนี่ยนะ
ครับมันจะได้ไม่ต้องแออัดอยู่ในกรุงเทพจนเกินไปครับ
อืม ครับจริงๆในแง่ของความเร็วดรในแง่ของความเร็วของจีนเนี่ยห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะ
ครับ ครับ
อ่ามันมีเทคโนโลยีของประเทศอื่นอีกไหมที่มีความเร็วที่สูงกว่านี้
โอ้ครับ ครับ
ฮะ
ที่ผมไปฟังทาง <coughs> จีนซึ่งเอกอัครราชทูตจีนกับทาง
ครับ
บรรษัทลงทุนของจีนเนี่ยครับท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วท่านก็ทั้งใช้ทั้งเทคโนโลยีของอย่างชินคันเซ็น
ครับ อ๋อครับ
ของ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับหรือว่าแม็กเลบของทางฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ
ครับ โอ้ครับ
แล้วก็มีเยอรมันบ้างอะไรเงี้ยนะครับ
เรียกว่าผสมผสาน
ผสมผสานเนี่ย
อ่าครับ
คือจีนนี่ฉลาดกว่าเรามากเลยเนี่ยครับคือก็ให้ใครมา
อืม
ทำเนี่ยก็ให้ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วย นะของของฝรั่งเศสจะวิ่งได้สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้ามาพัฒนาจนกลายเป็นห้าร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม ครับ
นะของไทยเรานี่รับไฟฟ้ามาจากอังกฤษนั้นจนบัดนี้ร้อยปีก็ยังอาจจะใกล้ๆเคียงเหมือนเดิม
อืม
นะแต่จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยครับจริงๆแล้วเราควรจะเป็นผู้นำรถไฟในภูมิภาคนี้ด้วยซ้ำไปเนี่ยครับ
อืม ครับ โดย location เนี่ยนะ
นะ นะ location แล้วก็โดยที่เราได้รับรับรถไฟมาเมื่อ
อืม
ร้อยปีที่แล้วเนี่ยร้อยสิบปีเศษๆแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกันแต่จีนนี่รับเทคโนโลยีมาแล้วมาปรับให้เป็นของตัวเองได้ด้วย
โอ้ครับ
อันนี้เป็นความเหนือชั้นอย่างหนึ่ง
อืม อันนี้คือความต่าง
ใช่ครับ นะซึ่งทำให้จีนมีการเตือนเติบโตมากซึ่งถ้าเรามาใช้บริการของเขาหรือ
อืมครับ
อะไรต่างๆเขาเนี่ยเราก็ต้องมีเงื่อนไขที่ดีที่ไม่ให้เขาถูกครอบไม่ให้ถูกเขาครอบงำนะขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืมเอ๊ะดรฮะท่านทูตได้ให้ข้อมูลบ้างไหมฮะว่า นอกเหนือจากความสนใจที่ทางจีนเนี่ยนะ
ครับ
จะมาสนใจในเรื่องของ high speed train ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
แล้วประเทศอื่นๆนี่จีนได้ให้ความสนใจในลักษณะนี้บ้างไหม
โอ้จีนก็ไปทั้งพม่าเนี่ยนะครับ
ครับโอ้ครับ
นะหรือว่าลาว
ครับ
อะไรเงี้ยนะครับหรือเวียดนามเพราะว่า ถ้าเกิดว่าจีนสามารถที่จะมีเครือข่ายกับประเทศเหล่านี้มากขึ้นใกล้ชิดมากขึ้นเนี่ยครับ
ครับ
มันก็เป็นการขยายอิทธิพลของจีนด้วยนะแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันอะไรต่างๆในฐานะประเทศใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะ
อืมครับ
เป็นการ ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศเขาด้วยแต่ขณะเดียวกันแบ่งปันประโยชน์ให้กับคนในพื้นที่เราด้วยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะเป็นที่จับตาเป็นพิเศษของอเมริกาหรือรัสเซียบ้างก็ได้เนี่ยนะครับ
อืม อืมครับ มันจะมาครอบงำเกินเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อืมผมมีข่าวหนึ่งเหมือนกันดรว่าเอ่อหลังจากที่พม่านี่มีการเลือกตั้งช่วงพฤศจิกาใช่ไหมฮะที่ผ่านมา
ครับ ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็มีจีนเข้าไปเยี่ยมฮะทางประเทศจีนผู้นำจีนเข้าไปเยี่ยม
เออครับ ครับ
สิ่งที่คาดไม่ถึงก็มีอินเดียเข้าไปเยี่ยมนะ
เออครับ
คือเรียกว่าประเทศใหญ่ๆทั้งนั้นนะฮะจีนก็พันสี่ร้อยล้านคน
ใช่ครับ ครับ
อินเดียก็พันล้านคนฮะเรียกว่าเป็นมีประชากรเยอะมาก
ครับ ครับ
เรียกว่าสองมหาอำนาจ ใหม่ๆเนี่ยนะของเอเชียเนี่ยก็ให้ความสนใจกับพม่าไม่แพ้กันเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ดังนั้นเรียกว่าถ้าจีนเข้าไปประเทศไหนเนี่ยก็ ธรรมดานะฮะอาจจะสร้างความกระวิตกกังวลให้กับทางตะวันตกพอสมควร
ครับ
ว่าจะไปสร้าง
อืม
อะไรนะฮะเป็นมหาอำนาจใหม่ให้กับประเทศเหล่านั้นหรือไม่นะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างเช่นกรณีอย่างเนปาลเนี่ยครับเห็นชัดว่าเนปาลนี่
มาครับ ครับ
อินเดียก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
ครับ
จีนก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับอย่างสิกขิมนี่
อืม
ถูกครอบงำโดย
ครับ
อินเดียเลยอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับภูฏานนี้ถูกครอบงำหลักโดยอินเดียแต่จีนก็พยายามที่จะเข้าไปแทรกแซงเหมือนกันนะผมไปบรรยายในสองประเทศนี้เนี่ยครับ
อืม อืม อืม
อย่างอินเดียนี่มีกองทหารอยู่ในภูฏานเลยเป็นต้นเนี่ยครับก็พยายามที่จะขยายอิทธิพลกันแต่ตอนนี้
ครับ
อินเดียยังห่างชั้นจีนนิดหน่อย
อืมครับ
นะแต่ก็พยายามจะไล่ตามกันมาครับ
อืมแต่ก็แปลกนะดรนะถ้าเราย้อนไปสักห้าปีสิบปีเนี่ย
ครับ
เราเคยได้ยินแต่เจบิกเจบิกใช่ไหมคือเรียกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวให้ความช่วยเหลือเป็นตัวที่ว่าแผ่อิทธิพลมาทางด้านภูมิภาคนี้ค่อนข้างจะ
เออใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าหนึ่งเดียวนะ
เออครับ
เออเพราะว่าแต่หลังจากนั้นก็มีฮะ
อืม
มีจีนมีอะไรต่างๆอ่าแทรกเข้ามาอะไรเข้ามาปรากฏว่าวันนี้ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะเงียบ
ใช่ครับ อืม ครับ
นะฮะก็เรียกว่าอย่าง
อาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจค่อนข้างจะชะลอตัวหน่อยครับ
<laughs> ก็อย่างที่ไปสำรวจใช่ไหมฮะทางด้านญี่ปุ่นอะไรต่างๆก็ค่อนข้างหลายอย่างตัวเลขออกมาค่อนข้างจะไม่ค่อยดี
ครับ ใช่ครับ อ๋ออย่างคอนโดของเขาเนี่ยจะตารางเมตรละสามสี่แสนแต่ก็ยังถือว่าถูกกว่าในเมืองจีน
ครับ ครับ โอ้ครับอย่างนั้น
นะแต่จริงๆแล้วถ้าเทียบกันแล้วผมว่า โตเกียวน่าอยู่กับเซี่ยงไฮ้แน่นอนอะไรเงี้ยนะครับแต่เลยว่าค่าครองชีพอาจจะแพงอะไรเงี้ยเป็นต้น
ใช่ใช่ อืมแต่ดูคนเขาเครียดมากนะทุกท่านนะ
อย่างพม่านี่อย่างที่ว่า โอ้คนอาจจะเครียดสักหน่อยเนี่ยครับ
ครับ
แต่อย่างพม่านี่จริงๆแล้วศักยภาพมันเต็มเปี่ยมเพียงแต่ว่าไปติดปัญหาเรื่องการเมือง
อืม ครับ
หลังเลือกตั้งเนี่ยคนก็มองในแง่ดีขึ้นถึงแม้จะเป็นการเลือกตั้งแบบอาจจะปลอมๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ยังดูดีกว่าเออดีดีกว่าที่ไม่มีการเลือกตั้งเลย
<laughs> ปลอมๆเลยใช่ไหมครับ ครับก็เรียกว่าท่านเงาะฉาบ
นะครับ
<laughs> ฉาบรู้ไหม
เออ ครับ
นะให้แต่งตัวดี
ครับโดยศักยภาพแล้วดีครับ
เพราะก็ถือว่าเป็นเป็นไปตามกติกาของที่ทางตะวันตกบอกนะฮะว่าถ้าคุณจะเป็นประชาธิปไตยต้องผ่านการเลือกตั้ง
ครับใช่ครับ ครับ
แล้วก็จะไปตั้งคำถามกับเขาก็ไม่ได้เพราะเลือกตั้งมาแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็น่าเสียดายเหมือนกันครับ
ครับก็นั่นก็เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งซึ่ง ในอดีตเดิมเนี่ยนะฮะมหาอำนาจตะวันตกหรือหรืออย่างตัวผู้เล่นเก่าๆอย่างญี่ปุ่นนะฮะมีบทบาทแต่วันนี้ปรากฏว่าเป็นจีนถัดมาก็จะเป็นอินเดียอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับจริงๆไทยเราเนี่ยก็ทำเป็นพี่เอื้อยในภูมิภาคนี้ได้นะ
ครับ
อย่างเช่นวัฒนธรรมเนี่ย
ต้องทำอย่างไงถึงจะเป็นพี่เอื้อยได้อะ
เออ อย่างในแง่หนึ่งเนี่ยนะครับละครน้ำเน่าหรืออะไรต่างๆเราเนี่ยว่าเป็นที่นิยมในประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวหรือเขมรเนี่ยนะครับ
ครับ
นะหรือพม่าแล้วก็นิยมสินค้าเราเนี่ยนะครับ
อืมครับ
เราถ้าเราให้ความช่วยเหลือประเทศเหล่านั้นอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็มี กิจกรรมต่อเนื่องกันแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกันเนี่ยครับประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยถือเป็น
ครับ
คล้ายๆอาณานิคมหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเราด้วยซ้ำไปเนี่ยครับนะแล้วเราแผ่อิทธิพลไปได้มากเนี่ยยิ่งขายสินค้าได้มากขึ้นยิ่งติดกันงอมแงม
อืม ครับ
เออแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ให้ประโยชน์เขาในแง่ที่เราก็ขายสินค้าอย่างเป็นธรรมเนี่ยครับเออผมว่าเราเออสามารถที่จะเป็นพี่เอื้อยในภูมิภาคนี้ได้อย่างสบายๆแต่บางทีเราอาจจะกำลังบางทีบ้านเราก็กำลังยุ่งๆเนี่ยครับ
อืม อืม อืม
ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปแผ่อิทธิพล มากนักเหมือนอย่างจีนไอ้เหมือนอย่างญี่ปุ่นตอนนี้อาจจะชะลอชะลอไปเพราะว่าเศรษฐกิจแย่ลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมเพราะอย่างบ้านเรานี่ต้องช่วยตัวเองให้ให้แข็งแรงก่อนนี่กัน
ครับตอนนี้ก็เรามีปัญหาเรื่อง
<laughs> ก่อนจะเป็นพี่เอื้อย
มีปัญหาเรื่องภาคใต้บ้างอะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะครับ
คนอื่นเขา อ่าใช่ใช่เพราะว่ามัน
น่าเสียดายครับ
อืมปัญหาหลายอย่างแต่อย่างน้อยก็ดีนะครับดรในแง่ของถึงตัวเลขต่างๆจากที่ดูอ่าไปดูงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าเป็นลาว
ครับ
ไม่ว่าเป็นเขมรไม่ว่าเป็นเวียดนาม
ครับ
หรือหรือพม่าได้ไปดูมั้ง
ไปครับพม่าก็ไปบรรยายเหมือนกันครับ
คือคือคือเห็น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 อ่ามีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกอะไรบางอย่างป่ะ
อย่างเช่นว่าประเทศต่างๆเนี่ยจะไม่ดีไม่ดีมันอยู่ที่
ประเทศเรานะ ครับ
เรื่องของการเมืองเป็นสำคัญเหมือนกันอย่างเช่นว่าสักห้าสิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
การเมืองในพม่าในไทยเราอาจจะดู สั่นคลอนหน่อย
ครับ
นะบางคนไปลงทุนในพม่าปรากฏว่าตั้งแต่ห้าสิบปีแล้วจนปัจจุบันพม่าไม่ได้ดีขึ้นเลยเนี่ยนะครับเลือกลงทุนผิดที่
ครับ อืม ครับ
นะหรือว่าอย่างเช่นฟิลิปปินส์เมื่อก่อนนี้แทบจะไม่มีรัฐบาลแต่ทีนี้เข้มแข็งมีรัฐบาลพรรคเดียว นะที่อินโดนีเซียก็มีรัฐบาลพรรคเดียวทำให้การเจริญเติบโตดีมากเนี่ยนะครับแต่อย่างประเทศไทยเราอาจจะชะลอไป
อืม ครับ อืม ครับ
นะแต่ในช่วง ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศเราดีเพราะว่ารอบบ้านเราเจอสงครามอินโดจีนอ่อนเปลี้ยไปพักหนึ่งแต่ตอนนี้พวกนี้ก็กำลัง
ครับ อืม
ตามมามาติดๆโดยเฉพาะอย่างเวียดนามนี่นะครับเนี่ยผมไปเป็นที่ปรึกษารัฐบาลเวียดนามที่นั่นเนี่ย
อืม ครับ
ก็เห็นก็ก็คึกคักกันมากปราบปรามคอร์รัปชันจริงจังนะส่วนมากของเราจะปราบกันแต่ตามปากอย่างนี้นะครับ
อืม อืม
มันก็เลยไม่ได้มีความจริงจังไม่ได้เขียนเสือให้วัวกลัวหรือไม่ได้ เชือดไก่ให้ลิงดูเท่าที่ควร
อืม
นะมันก็เลยทำให้บ้านเราก็อาจจะชะลอลงไปบ้างในขณะนี้ครับ
อืมครับนั่นก็เป็นเรียกว่าเป็นบรรยากาศ
ครับ
รอบๆเราอะไรต่างๆนานานะ
ใช่ครับ
ดร.พอเราคุยในรอบปี สองห้าห้าสามเนี่ยนะ
ครับ
ที่ผ่านมาพอสมควรเนี่ยอยากให้ดร.มองภาพที่จะเกิดขึ้นในปีสองห้าห้าสี่นิดนึงหน่อยครับว่า
ครับ
อะไรคือความท้าทาย ที่จะเกิดขึ้นกับภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปีหน้านี่ ครับ
ส่วนมากก็คงจะเป็นเรื่องว่าเราจะทำไงที่จะ มอนิเตอร์ทั้งอุปสงค์และอุปทานให้มันสอดคล้องต้องกันเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ต้องอาศัยข้อมูลอย่างที่ว่าเนี่ยครับเพื่อที่จะบางทีผมก็เชิญหน่วยราชการต่างมาคุยกันเหมือนกันว่ามีข้อมูลเราเก็บข้อมูลเป็นยังไงบ้างเพื่อที่เขาจะได้ใช้สอยเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืมครับ
แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าบางคนอาจจะห่วงเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยว่าดอกเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้นอย่างที่บอกว่า
ใช่
อัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นแต่นี้จริงๆแล้วดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าธุรกิจสถาบันการเงินบ้านเราอาจจะค่อนข้างจะผูกขาดสักหน่อยหนึ่งจึงผูกขาด
อืมครับ
นะถ้าเรามีการเปิดกว้างทั่วไปเนี่ยไอ้ความห่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากก็จะต่างกันนิดเดียว
อ๋อสเปซนี่มันยังนั่นอยู่ใช่ไหมอืม
นะฮะซึ่งมันก็ทำให้เกิดการแข่งขันเสรีการแข่งขันเสรีเนี่ยครับแต่พอดีบ้านเราไม่มีจะให้มีคงไม่ได้มีแค่ชั่วข้ามคืนก็คงต้องใช้เวลาแต่นี่เป็นปัจจัยสำคัญแต่ยังไงก็ตามถึงแม้ดอกเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้นบ้างเนี่ยมันก็คงไม่ได้เพิ่มขึ้นถึงขนาดที่เกิด
ครับ อืม อืม ครับ
เป็นความโกลาหลหรือสร้างปัญหาให้มากมายนักนะแต่ปัญหาสำคัญก็คือว่าเออถ้าอย่างปีนี้เนี่ยเรามีการสร้างคอนโดขึ้นมาเยอะแยะ
อืม ครับ
นะปีหน้าเกิดสร้างขึ้นมาเยอะแยะอีกเหมือนกันเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็เกิดมันเสร็จพร้อมกันเนี่ยสักสองปีข้างหน้าเนี่ยมัน ต่างคนต่างรอขายนะต่างต่างคนต่างว่ารอจะปล่อยเช่า
อืม อืมครับ
ถึงวันนั้นเนี่ยมาลันดูแกมาแลดูกันอาจจะแย่เหมือนกัน นะแต่วันนี้ยังขายได้แล้วก็มีคนจองซื้อบางคนจองซื้ออาจจะจองปลอมก็มีนะเช่นว่าพรรคพวกกันจองเป็นโนมินีเพื่อให้กู้เงินแบงค์ได้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยครับก็อาจจะมีบ้างแต่หลักๆก็คือว่าเราก็ต้องเน้นให้เห็นว่า
อืม อืมครับ อืม
ถ้าเกิดวันนี้สร้างเสร็จขึ้นมาอีกสักสองปีข้างหน้าเกิดสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถที่จะขายได้หรือเช่าได้ตอนนั้นอาจจะเกิดความเสื่อมทรุดลงไปได้ นะดังนั้นเนี่ยเราจะ
อืม
ก่อสร้างให้มันมากมายนักนักเนี่ยอาจจะไม่ได้นะอย่างจีนนี่ควบคุมขนาดว่าเมื่อก่อนนี้ซื้อบ้านหลังแรกก็ต้อง
ครับ ครับ
เอ่อ เอ่อสามารถกู้เงินได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านหลังที่สองกู้ได้แค่
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้านหลังที่สามห้ามกู้ก็ยังหยุดความร้อนแรงไม่ได้นะก็เลยต่อไปนี้ครอบครัวหนึ่งซื้อบ้านได้หลังเดียว
ครับ อืม ครับ
นะเพื่อเป็นการหยุดความร้อนแรงหรือว่าอาจจะมีมาตรการทางด้าน ภาษีหรือดอกเบี้ยอะไรก็ตามเนี่ยครับแต่ว่าบ้านเราก็ยัง
ก็มา
ค่อนข้างที่จะกลัวว่าจะกระทบต่อผู้ประกอบการอะไรเงี้ยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีออกผล
อืมคิดว่าจำนวนหน่วยในปีหน้านี้จะจะสูงเท่ากับปีนี้ไหม
ครับปีนี้อย่างที่บอกว่ามีประมาณสักหนึ่งแสนเนี่ย
ครับ
ถ้าปีหน้ายังเศรษฐกิจยังคึกคักอยู่เนี่ยอาจจะใกล้เคียงก็ได้ นะครับยกเว้นว่าเออเราเห็นว่าที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะแล้วเดี๋ยวเกิดไม่มีคนอยู่ไม่มีคนใช้สอยเท่าที่ควรเนี่ย
อืม ครับ
อาจจะหยุดไปบ้างครั้งคราวอาจจะมีแบบชะลอไปบ้างนะแต่ว่าอาจจะใกล้เคียงหรือต่ำกว่านั้นนิดหน่อย
อืม อืม อืมแนวโน้มระหว่างแนวราบกับแนวสูงเนี่ยคือหมายถึงว่าอาคารชุดกับทางบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์เนี่ยอันไหนจะจะมาแรงกว่าในปีหน้า
ครับ ยังไงก็ต้องเป็นอาคารชุดเนี่ยครับเพราะว่า
ครับ เหมือนเดิมใช่ไหม
ครับเพราะว่ามันยังไม่มีทำเลอื่นทดแทนได้
ครับ
นะแล้วก็อย่าง
อืม
บ้านแนวราบนี่ก็ ยังถือว่า ต้องเดินทางไกล
ครับ
นะก็เลยทำให้เรา เกิดการสร้างบ้านแนวราบยังไม่มากนักเนี่ยครับอย่างหรือว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นบ้านแนวราบและสามบ้านเดี่ยวเนี่ย
อืม ครับ
มันยังเหลือขายอีกเยอะ นะถ้าเหลือขายเยอะเนี่ยจะสร้างมาพรวดพลาดเป็นจำนวนมากๆเนี่ยอาจจะไม่ได้
อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยสัดส่วนของห้องชุดเนี่ยก็เลยเกิดเยอะกว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมในปีหน้านี่นะ
ในปีหน้าครับ
โอ้เรียกว่าห้าสิบห้าสิบ
ครับคือห้องห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นพวกอาคารชุดนอกนั้นก็แบ่งกันระหว่างบ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์ที่เป็นบ้านที่เป็นประเภทบ้านแฝดกับตึกแถวเป็นส่วนน้อยมากครับ
เนี่ย อ๋อครับ ทาวน์เฮาส์กับอ๋อครับ อืมแล้วเห็นเขาบอกว่าไอ้บ้านทาวน์เฮาส์ตามแนวรถไฟฟ้าจะมาแรง มองยังไง
ทาวน์เฮาส์ตามรถไฟฟ้าอาจจะมีบ้างครับอย่างเช่นบ้านของเอเชียนพร็อพเพอร์ตี้สร้างเป็นบ้านกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
อ๋อครับ ครับ
กลุ่มนี้นี่จริงๆแล้ว ก็อาจจะมีไม่ไม่ได้มากมายนักครับ
อืม
ถือว่าเป็นทาวน์เฮาส์ราคาแพง
ราคาก็ยังสูงอยู่
กลุ่มนี้ ครับอาจจะว่าเกือบสิบล้านต่อหน่วยเนี่ยมันจะหาคนซื้อจำกัด
อืม
นะดังนั้น
อ๋อกลุ่มมันเล็กไป
กลุ่มเล็กไปก็เลยทำให้สู้พวกขายคอนโดยูนิตละ
อืม
สองสาม ล้าน
อืม
ไม่ได้อันนั้นยังมีหาคนซื้อได้ง่ายกว่าครับ
อืมครับนี่จริงโอกาสมันจะเป็นไปได้ไหมในเรื่องของคอนโด
ครับ
อ่าจะไป อ่าโฟกัสในเชิงของ segmentation ว่าคอนโดคนแก่คอนโดสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์
อ๋อครับ
คอนโดสำหรับอะไรต่างๆมันมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในประเทศไทย
ยังไม่มีเลยครับอาจจะพอมีบ้างครับแต่ว่ายังยังไม่ได้
ครับ ครับ
หวือหวาได้ยังไม่ได้แบบไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม ครับ
ก็อย่างบ้านพักคนแก่จากต่างประเทศมาก็มีเหมือนกันแต่บางท่านก็อยากจะไปอยู่ตามชานเมืองนะครับเดี๋ยวนี้มันมีจะบางคนจะฟื้นฟูหมู่บ้านเกทาวขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ อืม <laughs> เกทาว
นะบนเกทาวสมัยก่อนนะหมู่บ้านพวกพวกเกอย่างเดียว
หมู่บ้านเกนะ โอเคอ่า
ก็มีเหมือนกันเนี่ยครับ
ครับ
สมัยก่อนโฆษณาบอกตามสุมถุงพุ่มไม้นี่ก็จะมีวางถุงยางเอาไว้นะใช้สอยได้เลยอะไรพวกนั้น
อืมโห หมู่บ้านเราก็น่าจะอืม
แต่เดี๋ยวนี้อาจจะมีขึ้นมาอีกก็ได้แต่ว่าจะเป็นข้อยกเว้นนะครับ
อืมครับเอาละท่านดรแล้วสว่าเราคุยทั้งภาพ ตลาดบ้านนะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ไม่เกี่ยวเนื่องเช่นระบบขนส่งมวลชนนะครับ
ครับ
เราพยายามฉายภาพในแง่ของตัวรอบๆนะฮะภูมิภาคเอเชีย
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอาเซียนด้วยกันในอินโดจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพพร้อมๆกันตรงในส่วนนี้
อืม
ก็เรียกว่าได้ครบทุกมิติทั้งในรอบปี
ครับ
สองห้าห้าสาม
ครับ
นะได้ได้แลหลังไปแล้วก็มองหน้าไปถึงปี
ครับ
สองห้าห้าสี่
ครับ
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับในภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณท่านดร.โสภณนะครับที่มาให้
ยินดีครับครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับผมกับทางท่านดร.โสภณก็ได้ สนทนากันแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างจะหลากหลายครอบคลุมครับสำหรับ Close-Up Thailand วันนี้ก็หมดเวลาลงผมทั้งสองก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ